อ๋อ
เป็นเคสพี่ชายค่ะ
พี่ชายเป็นอะไรเอ่ย
พี่ชายป่วยเป็นโรคไต ประมาณถ้าเทียบก็น่าจะเป็นระยะ3ก็ค่าไตอยู่ประมาณ 47 พี่สาวโทรมาบอกว่าพี่ชายเดินไม่ได้แอดมิทเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเขาเป็นเบาหวานด้วยพี่ชายเป็นพระก็จะไป
อืม อ๋อ อ๋อเป็นพระ
นั่งพับเพียบสวดมนต์ความที่ตัวบวม
ค่ะ
พอไปพับเพียบหลายๆครั้งเนี่ยมันกดทับขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ประมาณ 2-3 วันอะขาก็ติดเชื้อ
ค่ะ
แอดมิทเข้าโรงพยาบาลวันที่ 31 สิงหา
ค่ะ
หาใน Google
ค่ะ
เจอ ก็เลยสั่งมา
อืม
4 กล่อง ทานวันละ 2 ซอง
อ๋ออุมิอย่างเดียวเลยสี่กล่องอืม
umi อย่างเดียว 4 กล่อง คุณหมอก็มาตรวจเลือด ตรวจความดัน ตรวจน้ำตาลทุกวัน
ค่ะ อืม
ก็ ความดันไม่ขึ้น
ค่ะ
ค่าน้ำตาลก็ปกติมาก
อือหือ
แล้วก็ ไอ้ค่าไตก็ ดีขึ้น พออยู่โรงพยาบาลไปได้ จนประมาณเกือบ2 เดือน ค่าไตอยู่ที่ 76
ก็คือว่าจากตอนแรกเนี่ยค่าไตอยู่ที่
คือ
47%แล้วก็ทานอุมิวันละ2ซองไป2เดือน
ใช่
ค่าไตก็ขึ้นมา 76
แล้วก็ แผลเบาหวานที่คุณหมอคว้านขา
อืม
อันนี้คือเข้าโรงพยาบาลแล้วหมอคว้านคือแผลติดเชื้อมันบวมแล้วก็เป็นหนองเป็นหนองแล้วนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องคว้านไอ้พวกเสียๆออก
อ๋อ อ๋อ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 อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่าค่ะ
ก็จะประมาณนี้
แล้วนี้คือทานอูมิไปแล้วแล้วผลเป็นยังไงบ้างคะสำหรับขา
แผลก็ดีขึ้น
แผลดีขึ้น
แผลดีขึ้น แผลแห้ง
แห้งอ่ะฮะ
แห้งสวยไม่ม่วง
ค่ะ อ๋อก็เลยคุณหมอก็เลยไม่ต้องตัดขา
ใช่ แล้วก็คุณหมอไม่จ่ายยาเบาหวานไม่จ่าย
อืม อ๋อไม่จ่ายยาเบาหวานแล้วด้วยอืม
แล้ว ไตคุณหมอบอกว่า มันก็ 76 แล้วไปคุมอาหารเองก็แล้วกัน
ค่ะ
ก็ไม่จ่ายยาให้
อ๋อก็เคสนี้นะคะเป็นไตระยะที่3นะคะแล้วก็มีเบาหวานนะคะร่วมด้วยนะคะจากตอนแรกเนี่ยค่า GFR นะคะอยู่ที่ 47% นะคะก็มาทานอุมินะคะวันละ2ซองนะคะทานไปได้2เดือนนะคะค่า GFR ค่ะเพิ่มขึ้นมาเป็น 76% นะคะแล้วก็แผลเบาหวานนะคะที่ถูกคว้านเนี่ยก็แห้งนะคะดีขึ้นนะคะ
แล้วก็ไม่ม่วง
แล้วก็ไม่ม่วงด้วยนะคะก็เลยทำให้คุณหมอไม่ต้องตัดขานะคะโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ